โอ้ น้ำแห้งขนาดเลยครับ ห้อยน้ำมันแห้ง น้ำมันลด ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาเบิ่งน้ำอยู่สาครับ น้ำลดขนาดเลยครับ เบิ่ง คันว่าสิเลี้ยงปลาเลี้ยงบ่ได้ดอกครับ น้ำมันลด นกหยังล่ะ นกกระยางบ่ นกหยังล่ะ นกกระสาบ่ ตัวขาว ขาวยาว ฮอยมันครับ มันลงมาหากินปลา กินปู กินหอย คันว่าสิเลี้ยงก็คือสิเลี้ยงบ่ได้อะ ต้องสูบน้ำใส่ มาเบิ่งสาครับ นั่งน้ำ น้ำมันแห้งคัก สาว่าที่ปลูกบัวนะครับ โอ้ย มีฮอดฮอยหมา หมามากินน้ำมา กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวนนี้แหละครับ นี่มาเบิ่งต้นยางนาครับ ตัวนี้สายนั่น สายที่กดน้ำครับ น้ำหยดครับผม ใส่น้ำหยดเอา ก็สิหดเองก็บ่ไหวครับ สามันอยู่ไกล ลมคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ลม ลมแฮงนำครับ โอ้ นี่ครับ สายต้นยางนานี่ครับ สายน้ำหยด นี่ครับ เปิดน้ำมามันก็ไหลมา หยดก็พุ่งมา โอ้ จั่งใดก็ อากาศก็สิลดลงอีกแล้วครับ ว่าซั่นนะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพนำเด้อครับ หนาวๆ ยามคืนนะครับ ยามคืน จุดฟอกจุดไฟก็ให้ระวังครับ ลมมันแฮง ลมแฮงเอาบ่อยู่เด้ไฟอะ โอ้ ต้นนี้ตายแล้วครับนี่ อันนี้ต้นแบบมะกรูดครับ มะกรูด ต้นมะกรูดครับ ตายละ น้ำมันท่วมหว่างหน้าฝนนะครับ น้ำขึ้นมาฮอดพี้เลยครับ หน้าฝน อันนี้กำลังสิใหญ่ครับนี่ ปลูกได้ 2 ปีกว่าแล้วนี่ คันผ่านปีนี้ไปได้ก็โอเคครับ ยางนาครับ ยางนา เออ นี่ป่ง อันนี้ป่งใบใหม่ละ มะนาวครับ โอ้ เขาเจ้าขี่รถไป <laughs> ขี่รถเข้าหมู่บ้านเพิ่น ทางเข้าหมู่บ้านครับ ติดทางเข้าหมู่บ้านครับ สวนมะขามเทศก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งนี่ มะขามเทศใหญ่ครับ หากินยากบ่ ก็เลยปลูกถิ่มไว้ซื่อต้นหนึ่ง แต่ว่าใหญ่เร็วครับ ใหญ่เร็ว บักขามเทศเด้อ ขายได้เลยครับนี่ ขายหน่วยมันน่ะ ปลูกไว้เล่นๆ มันก็ใหญ่ครับ ใหญ่เร็ว ปลูกหว่างต้นฝนหว่างหั่นครับนี่ ต้นน้อยๆ ไว้มาปลูกใหญ่เร็วเลยขนาดเลย มันเป็นพืชท้องถิ่นครับ มันเกิดเร็ว อากาศมันมักอากาศแบบนี้ พืชท้องถิ่น พืชท้องถิ่นมันจะเกิดเร็ว มันอยู่กับดิน ดินมันดี ดินมันมักดินจั่งซี้ แล้วก็อากาศจั่งซี้ คันพืชต่างท้องถิ่นนี่มันสิเกิดยากแน่ครับ แต่เกิดอยู่ครับ แต่ว่าสิเกิดต้องดูแลมันดีๆ สระนี่แต่ก่อนมาลดลงใหม่ๆ ว่าหั่นก็ปูหลายเลยครับ ปูกับหอย ตอนน้ำทันได้ลดปานนี้นะ อันนี้หายหมดแล้ว นกเอาไปกินหมดแล้วครับ นกอยู่นี่ อยู่บ้านทางนี้หลายอยู่ครับ นก บ่ค่อยนั่นกัน เขาบ่ค่อยฆ่ากัน บ่ค่อยเห็นมัน โอ้ อากาศยังหนาวอยู่เนาะ โอ้ย โอ้ย ให้เป็นลมมันพัด มีแต่ฮอย มีแต่ฮอยนก มันหากินของมันเนาะ โอ้ รถคักขนาดเลย น้ำ ครับ บรรยากาศอยู่ชนบทครับ สวนอยู่บ้านนอกเนาะ บ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ เอ้ย มีลมมีหยัง มีแฮงนะครับ บรรยากาศครับผม เอ้ย หลวงพ่อขับรถ โอเคครับผม โอเคครับ ได้ก็รักษาสุขภาพนะครับเด้อ แวะมาเบิ่งไอ้น้ำอยู่สระ เอ้ย ขนาดเลย จั่งใดก็รักษาสุขภาพนำครับ อากาศมันเย็นนะครับ โอเคครับผม จั่งใดฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ครับผม